สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้จะพามา ให้รู้ทุเรียนระยะประชิดนะครับ อยู่ในช่วงระยะประชิดเลยนะครับตอนนี้แต่ว่า เขาเริ่มจะเป็นดอกแล้วนะครับเริ่มจะเป็นดอกปีแรกนะครับ นี่ครับดอกก็ไม่ได้ ดูแลเขามากมายนะครับ เพราะว่ามันเป็นดอกปีแรกของเขานะครับคือให้เขา เป็นไปตาม ธรรมชาติก่อนนะครับ นี่ครับระยะประชิดนะครับ4 ปีนะครับ4 ปีนิดๆนะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังรดน้ำเขาอยู่ครับ ช่วงดอกตอนนี้ก็ผมก็รดอยู่ประมาณ20 นาทีนะครับแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ต้องดูดินฟ้าอากาศด้วยว่าฝนตกบ่อยไหมนะครับ ระยะประชิดนะครับ ประมาณ5 เมตรคูณ5 เมตร ก็ต้องการทดลองดูนะครับว่าพอมันโตขึ้นมามันจะเป็นแบบไหนนะครับ ระยะประชิดเนี่ยเราก็ต้องแต่งยอดแต่งกิ่งมันแต่งแขนงมันแบบ ให้มันโล่งแจ้งสักนิดนะครับเพราะว่า แดดมันจะได้ส่องมาทั่วถึงนะครับเพราะมันเป็นระยะประชิดนะครับบางตอนถ้าเกิดว่าเราวายมากเกินนะครับใบช่วงอะไรนะครับก็จะบังแสงแดดใกล้ตอนเอิญนะครับ ระบบการถ่ายเทอากาศก็จะไม่ค่อยดีนะครับ ตอนนี้ก็จะมีดอกถูขึ้นมาแล้วนะครับดอกตามธรรมชาตินะครับ เนี่ยครับก็ซ้อนนะก็เป็นขอนนะครับปีแรก บางตอนก็จะเป็นเยอะมากนะครับแต่ว่า ระยะประชิดเนี่ยก็ต้องดูแลนะครับยาก็เป็นโรคนะครับ ขยันดูแลนะครับพอถ้าเขาเป็นโรคแล้วก็จะ เป็นไปถึงตอนเอิญนะครับก็จะลามเร็วมากนะครับเพราะว่ากิ่งรากก็จะทั่วถึงกันนะครับเนี่ยดูกับ กิ่งก็จะผาดไปตัวถึงกันแล้วก็รากก็จะตัวถึงกันครับ เนี่ยครับเริ่มเป็นดอกแล้วนะครับ ผมจะฉีดพ่นยาทุกๆ7 วันเลยนะครับ พ่นยาฆ่าแมลงยา เพลี้ยยารานะครับแล้วก็มีอาหารทางใบให้เขานะครับ ใส่ปุ๋ยเดือนละ1 ครั้งนะครับชุดซัมเมอร์ แต่ช่วงนี้ก็ใส่ปุ๋ยบางตอนก็ใส่8หยิบซีนกับเราเขาจะเริ่มเป็นดอกเป็นลูกนะครับ แล้วก็เพิ่มแคลเซียมให้เขาในช่วงที่เขาเป็นลูกตอนนี้ เป็นแคลเซียมโบรอนแคลเซียมต่างดินแล้วก็แคลเซียมต่างใบนะครับ ส่วนน้ำเนี่ยก็รด ตรงกลางทีเดียวของผมกับเพราะว่ามันรากเขาจะถึงกันแล้วนะครับ เป็นทุเรียนนครศรีธรรมราชนะครับปากใต้นะครับ ฝนฟ้าก็เอาแน่นอนไม่ได้ครับช่วงนี้ตกอยู่เยอะเลยทีเดียวครับ ไม่ทราบว่าส่วน ของเพื่อนๆเป็นแบบไหนบ้างก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับอันนี้ทุเรียนระยะปะชิดนะครับเนี่ยเขาจะอยู่ลักษณะแบบนี้ครับถ้าว่าใครเกิดจะปลูกทุเรียนระยะปะชิดนะครับ ก็จะอยู่ระบบแบบนี้ครับตอนเด็ก ตอนที่มันตอนเล็กๆนะครับก็คิดว่า ไม่เป็นไรแต่พอมันโตขึ้นก็ต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิด เพราะว่าทุกอย่างมันตึงตัวตึงกันไหมนะครับไม่ว่ากิ่งไม่ว่าอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีพื้นที่ก็ปลูกระยะห่างสักนิดก็ได้นะครับเพราะถ้าเขาโตกับกิ่งก็จะไม่ตึงกันมากครับมันจะดูแลง่าย เนี่ยครับดอกก็จะเยอะมากเลยครับบางต้นครับ ตอนนี้เป็นระยะดอกบานแล้วก็ปนกับระยะห่างเยนะครับ ดอกบานก็ช่วงกลางคืนกับตี 7ตี 8 1 ทุ่มนะครับก็จะมา ช่วยปัดดอกให้เขาครับ เพื่อผสมเกสรนะครับช่วงนั้นดอกก็จะบานนะครับ ตอนนี้รากอะไรถึงกันเม็ดแล้วนะครับ เนี่ยครับทุเรียนระยะปะชิดนะครับ เริ่มเป็นดอกปีแรกนะครับ เพื่อนๆมีอะไรก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปเลยนะครับ เนี่ยครับก็ดูแลแมลงย้ายมันกัดกินดอก ฉีดพ่นยาให้เขานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ